สวัสดีค่ะทุกๆคนมีนาเองค่ะจาก mine สะใภ้ตุรกี วันนี้มาชวนทำขนมปังเอาไว้ทานเล่นหรือว่าทานคู่กับน้ำชากันนะคะ เป็นขนมปังไส้กะหรี่ไก่ค่ะ ฟังไม่ผิดจ้ะขนมปังไส้ไก่สไตล์ไทยๆเรานั่นเองค่ะทำง่ายๆนะคะ นวดก็ง่ายๆ แต่ว่านุ่มเนี่ยนานแล้วก็รสชาติในตัวเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆ อยากให้ทุกคนลองนะคะ ใครอยากทำฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ mine สะใภ้ตุรกีก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ ง่ายมาก รูปทรงออกมาก็น่ารัก นี่เป็นไง มีการแปะผัก การันตีจากลูกชายแล้วค่ะว่าอร่อยมาก ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ทำง่ายๆ สไตล์แม่บ้านอย่างเราๆนะคะ มีอะไรก็ใช้แบบนั้นได้เลยจ้า
วันนี้เรามาขอพลูฟยีสต์กันก่อนนะคะ จะมีนมค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ใส่ลงไป ส่วนผสมทั้งหมดนะ มีนาจะขึ้นไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอเนาะ แล้วก็ใต้คลิปนะคะ สามารถไปดูว่าใช้ได้ทั้งหมดกี่ถ้วยตวงนะคะ นมอุ่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ บอกเลยก็ได้ <laughs> มันชิน นมอุ่นครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราจะคนนะคะ คนให้น้ำตาลทรายกับไอตัวเนี้ยเข้ากันเล็กน้อย เสร็จแล้วเราจะใส่ยีสต์ค่ะ วันนี้ใช้เป็น Active Dry Yeast นะคะ มีนาใช้ 3 ช้อนชานะ วันนี้อากาศหนาวมาก เมืองไทยอากาศร้อนนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็น 1 ช้อนชาถึง 2 ช้อนชาได้ คนแบบนี้ทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ อุณหภูมิห้อง แป๊บหนึ่งรอให้ยีสต์เขาทำงานแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำกันต่อ ระหว่างนี้นะคะ ขอมาผสมก่อน แป้งเนี่ยใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หรือถ้าใครมีแป้งทำขนมปัง ใช้แป้งทำขนมปังได้ ตัวนี้ 2 ถ้วยตวง ใส่เกลือลงไปค่ะ 1 ช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากัน วันนี้มาแปลกใช่ไหม วันนี้ขอนวดเครื่องนะ บอกเลย มีนาอ้างอิงมาจากโจ๊กค่ะ สูตรครูโจ๊กนั่นเอง จากโลกขนมปังนะ จากค่ายบางระจันนะคะ แต่ว่าดัดแปลงสูตรมาค่ะ อะไรที่เราไม่มี เราก็ใช้อย่างอื่นแทน ซึ่งขออนุญาตโจ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเป็นลูกศิษย์โจ๊กก็สบายใจได้นะคะ เอาสูตรโจ๊กค่ะมาดัดแปลงจ้ะ ของมีนาเนี่ย มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เพิ่มลดทอนสูตรส่วนผสมของน้องเขานิดหน่อยอะค่ะ ไม่ได้บอกว่าเป็นสูตรของมีนานะ มีนาบอกเลยเป็นสูตรของโจ๊ก ใครอยากดูสูตรต้นฉบับนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ ครูโจ๊กพิมพ์ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็มีขึ้นมาเต็มเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นสูตรที่ดัดแปลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เหมาะกับแม่บ้านอย่างเราๆสามารถทำได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะไส้มีนาจะทำเป็นไส้ไก่นะคะ ไก่ผงกะหรี่ ก็จะมีเนื้ออกไก่นะคะ นิดนึง มันฝรั่ง1หัว หอมหัวใหญ่1หัว แล้วก็แครอท1หัวเล็กนะคะ จะเอาไปผัดกับน้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อย ใส่เกลือนิดนึง บอกไว้เลยนะ เพราะว่าตอนผัดจะไม่มีให้ดูนะคะ มีนาจะลดทอนวิดีโอให้มันสั้นลง ให้กระชับลงเนาะ เอาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปผัดให้เขาสุก แล้วเดี๋ยวตอนปรุงรสเรามาดูกันนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ช่วยให้มันฝรั่งกับหอมใหญ่เนี่ยเขาสุกเร็วๆ เดี๋ยวพอเขาสุกเขาก็จะแห้งพอดีละค่ะน้ำไม่เป็นไร แล้วเราก็มาผัดต่อ มีนาไม่ได้มั่ว นี่ เชื่อใจเหอะ นี่ค่ะ อย่างที่เคยบอกแล้วว่า เดี๋ยวเขาแห้งเองค่ะ พอเขาสุกเนี่ย พอเขาสุกเขาก็จะแห้งเอง เขาก็จะมีความแบบ อย่างเงี้ย มีนาใส่พริกป่นนะคะ น้ำตาล เกลือ แล้วก็ผงกะหรี่ ผัด ชิมรสตามชอบ ใครอยากใส่สามเกลอใส่ ใครอยากใส่เนยให้มันมีกลิ่นแบบหอมละมุนของเนยใส่ค่ะ ให้รสชาติแบบ จัดๆนิดนึงออกหวานๆเค็มๆนะคะ เค็มๆหวานติดปลายลิ้นนิดเดียวนะของมีนา แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครชอบหวานใช่ไหมชอบติดรสหวานก็ ทำให้มันมีรสหวาน เสร็จแล้วค่ะตัวเนี้ย เสร็จแล้วนะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ปิดแก๊ส ทำอะไรยาก มีกลิ่นผงกะหรี่หน่อยๆ ใครอยากได้กลิ่นผงกะหรี่เยอะๆก็ใส่ ใครอยากใส่คาร์เนชั่นก็ใส่ คือมันอยู่ที่ว่าเราชอบไก่ผงกะหรี่แบบไหนอะค่ะ ก็คือแบบนั้น เรามาดูในส่วนของแป้งนะคะ นี่ ขึ้นฟูได้ขนาดนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวจะใส่อ่างเลยค่ะ อ่างผสม คนก่อนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ไข่ไก่ค่ะ มีนาใช้เบอร์2 1 ฟอง ใส่ลงไป คนไข่กับนมเนี่ยให้ละลาย แล้วเราจะใส่ในส่วนของแป้งลงไปนะคะ แป้งเนี่ยขอดูเนื้อแป้งก่อนเลย อาจจะมากหรือน้อย อยู่ที่เรา ก่อนอื่นเราก็ทำอย่างนี้ไปก่อน นี่ อย่างนี้ไปก่อน แป้งเนี่ยมีนาใช้2ถ้วยตวงถูกไหม ซึ่งมีนาคิดว่าคนนวดมือไม่น่าจะนวดกันได้ ก็เลยจะเพิ่มให้อีก2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำหนักชั่งไว้ให้หมดแล้วนะ เครื่องของมีนามีคนถามมาหลายคนแล้ว ซึ่งมีนาไปศึกษาดูแล้วค่ะ เครื่องของมีนาเนี่ยประมาณ 1,000 วัตต์ ก็นวดได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรานวดนะคะ นวดสปีด2ก่อนเนาะ เพื่อที่จะให้แป้งเขาเนี่ย หลุดออกจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้แป้งเขาเข้ากัน ถ้านวดมือจะนวดง่ายนะคะ เพราะว่าเนี่ยแป้งเขาจะแบบอย่างเงี้ย พอเขารวบกันเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่เนยค่ะ เนยจืดนะคะ ลงไป 50 กรัม แล้วคราวนี้เราจะนวด ให้เนยกับแป้งเนี่ยเขาหายเป็นเนื้อเดียวกัน จะเริ่มจาก speed 2ก่อนประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็ speed 3 speed 4 ก็คือแรงขึ้นมาประมาณ 3 นาที รวมแล้วจะนวด 4 นาทีนะจ๊ะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีความเหลวแบบเนี้ย ซึ่งความเหลวแบบเนี้ยทุกคนคือ FC ของมีนาไม่ใช่สายนวดเครื่องถูกไหมคะ ถ้าใครมีเครื่องนวดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเติมแป้งเพิ่ม ก็คือ นวดไปได้เลยค่ะ จนเขาล่อนออกจากโถอ่ะ แต่ว่า สาย FC ของมีนาเนี่ย สายผู้ติดตามของมีนาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่สายนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเติมแป้งให้นะคะ เติมแป้งไปอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือสรุปเป็นเท่าไหร่คะ 2ถ้วยตวงอีก3ช้อนโต๊ะ คือมีนาเน้นดูเนื้อแป้งเป็นหลัก และส่วนตัวมีนาไม่ชอบกินขนมปังที่มันแบบ คือ ติดเหงือก ไม่ชอบกินขนมปังที่แบบติดเหงือกติดฟัน ชอบกินขนมปังที่มีความนุ่ม แต่ว่านุ่มในระดับเดียว เพราะฉะนั้นมีนาเติมแป้งลงไปนะคะ นวดต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีนานวดประมาณ 5 นาทีเท่านั้นแหละ เนี่ยก็ให้แป้งเขาแบบเนียนหลุดขึ้นมาจากขอบไอเนี่ยโหลอะค่ะ แล้วก็ไม่พักแป้งนะตัวเนี้ยค่ะ เราจะขึ้นรูปเลย ก่อนหน้านั้นนะคะ เราจะทามือเราเนี่ยค่ะด้วยเนย ทามือเราด้วยเนยก่อน แล้วก็ มารวบแป้งเขาอีกที เนยจืดเนี่ยแหละค่ะ ใครอยากทาเนยเค็มก็ทา วันนี้มีนาทำเป็น2ไส้นะ ก็คือ1คือไส้ไก่ค่ะ ไส้ไก่เนี่ย แล้วก็2ก็คือไส้เนยเค็ม เพราะว่ามีนาทำเนยเค็มไว้ เนยเค็มสีชมพู ใช้เนยสีชมพูทำเนยฮิมาลัยอ่ะ ปังนะคะ วันนี้มีนาจะใช้พิมพ์นี้นะคะ พิมพ์มัฟฟินอันเล็กอะค่ะ คือเราจะขึ้นรูปเป็นแบบไหนก็ได้ มีนาจะตัดเป็น คืออันนี้ไม่ต้องตัดเป็นก้อนเท่าๆกันนะ เดี๋ยวขอลองก้อนละ35กรัมดูก่อน นี่ก้อนละ35กรัมก็ก้อนเท่านี้ค่ะ คือเราก็จะทำกลมๆไว้ก่อน แล้วก็ปั้นกลมๆไว้ก่อน เนี่ย น่าจะได้พอดีแหละ อ่ะ มีนาทำเป็นก้อน 35 กรัมนะคะ ตัดเอาไว้ตรงนี้ก่อนเลย ในระหว่างคือถ้ามือเราแห้งอย่างเงี้ย เราก็เอามือทาเนยไปด้วย ค่ะ เราก็จะทำเป็นกลมๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นกลมๆไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามาใส่ไส้ เรียบร้อย 3 3 3 6 3 9 4 2 3 5 15 ได้ทั้งหมด 16 ก้อน 16 ก้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะหยิบแป้งก้อนแรกมานะคะ แล้วก็จะเอามาคลึง หงายก่อน คลึงโดยให้ ตรงกลางเนี่ยป่องข้างๆเนี่ยบางนิดนึง เสร็จแล้วแบบนี้ แล้วเราก็ตักไส้ใส่ลงไป เราก็ตักไส้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็ปิดค่ะ ดึงปิดขึ้นมาเท่านั้นเอง ดึงปิดให้สนิท ใครไม่มีพิมพ์แบบมีนานะ จะใส่เป็นถ้วยฟอยล์ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ใส่ลงไปในพิมพ์ ใส่ไส้ลงไปตรงกลางแบบนี้แล้วก็ปิด ดึงค่ะ ดึง ไม่ต้องกลัว ดึง ดึง จับจีบมัน เหมือนเราทำซาลาเปาอะ เท่านั้นเอง แค่นี้ ปิด คลึงให้กลม เนี่ยมีนาทาเนยเอาไว้ ใส่ไว้แบบนี้ เนี่ยแหละค่ะ ส่วนอันที่เป็นเนยนะคะ เนยเนี่ย ตัวนี้มีนาเอาเนยจืดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือสีชมพูลงไปค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นก้อนเอาไปแช่ตู้เย็น ตัวนี้จะใส่ไว้ตรงกลาง นี่คือไส้เนยเค็ม เอาเนยเนี่ยค่ะ ใส่ไปตรงกลาง บอกเลยอร่อยมาก อร่อยมาก มันจะมีแบบความเค็มๆ นัวๆ อยู่ข้างใน ไอ้ พูดแล้วก็อยากจับเนยใส่ปาก แค่นี้เอง คลึงเป็นก้อนกลมๆ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่พิมพ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งค่ะ หาอะไรคลุมไว้แบบนี้ พักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมง หรือให้เขาขึ้นประมาณเท่าตัวครึ่งนะ แล้วเราก็จะอบกันเลยค่ะ เท่านี้เอง แป้งขึ้นไม่เท่ากันเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทานะคะ ทาด้วยไข่แดงเนี่ยค่ะ ผสมนม ให้ทั่ว ทุกอันละค่ะ ใครแพ้นะคะ ใครแพ้ไข่ก็ทาเป็นนมได้จ้ะ เดี๋ยวเราไปอบนะคะ ที่ไฟประมาณ มีนาอบไฟ 160 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ตัวที่เป็นไส้ไก่นะคะ ก็จะเอาใบผักเนี่ยค่ะ แปะลงไปด้วย แบบนี้ ผักชีหรือพาสเล่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะ เอาไปอบเลยจ้ะ ไฟ 160 องศาค่ะ
อบออกมาแล้วนะคะ 15 นาทีค่ะ เนี่ยทุกคนจะเห็น นี่เขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ น่ารัก ว้ายล้ม
ดูนะคะเนี่ย <laughs> มีนาแต่งตัวบ้านๆมากเลยวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ 15 นาทีอบออกมา 15 นาทีก็คือเราจะทานนมร้อนๆเลยก็ได้ค่ะ ร้อนๆอย่างเงี้ยทานนมเพื่อที่หน้าเขาจะได้เงาๆก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าใครจะทานเนยก็ได้นะคะ
นี่ยังร้อนอยู่นะคะ ยังร้อนๆอยู่มีนาก็ดึงออกมา ตัวนี้แบบไม่มีไส้ นะคะ แล้วก็มีเป็นไส้เนยสดแล้วแต่ นี่ค่ะนุ่มๆเห็นๆมาเดี๋ยวมีนาบีบให้ดูเลยแล้วกันแบตมันจะหมดแล้วค่ะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แบตจะหมดมีนาก็รีบถ่ายเลยแล้วกัน นี่ยังไงคะ ไก่ผงกะหรี่แบบที่ทุกคนอยากได้นะคะทำให้แล้วค่ะ ขนมปังนุ่มๆ นุ่มจริงไรจริง ส่วนไส้เนยค่ะ นี่คือไส้เนยนะคะ นุ่มมาก นุ่มจนละลายในปาก แล้วก็เอาเนยแล้วเนี่ยแหละค่ะ ปาดนางลงไป แล้วทานได้เลยค่ะ เชิญค่ะ อร่อยนุ่มละลายในปาก